กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
เก็บตะวันนี้
Okay, go. New word we study for today. Next, water skiing. Write down, write down. Water. You know water? You know water? Water skiing.
Water ski.
Skiing.
Ski.
Water skiing.
Water ski.
Yeah. Thai meaning for this สกีน้ำ
เคยเห็นด้วย
Yeah, water skiing. Ski. You go skiing usually on the snow, but some country no snow. In Thailand no snow. What can you do? You can go water ski.
Ski.
เล่นสกีน้ำบ้านเราไม่มีหิมะเล่นอะไรครับ สกีน้ำ Yeah, ice skating. Okay, write down. Water skiing.
Water ski.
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 Yeah, สกีน้ำ Next, crib.
Fish.
Oh, you say scooter.
Scooter.
You know scooter? Scooter. What means scooter?
Scooter.
Thai say scooter.
Scooter.
You know scooter? เป็นไงสกูตเตอร์ครับ
แบบมันเหมือนตัว L ค่ะ
มันเหมือนกับมอเตอร์ไซค์แต่มันขี่ในน้ำอ่ะ
อ๋อใช่
เคยเห็นไหมครับไม่ต้องแปลภาษาไทยสกูตเตอร์มันเหมือนกับมอเตอร์ไซค์เล่นในน้ำขี่ไปตามน้ำเป็นเรือแต่เร็วๆเหมือนมอเตอร์ไซค์ฮะ
ป้ามันไอ้พัดป้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า ป้าจานมันมีแบบสกูตเตอร์อีกสกูตเตอร์หนึ่งนะ
สกูตเตอร์โอเคสกูตเตอร์สกูตเตอร์
สกูตเตอร์
yeah yeah นี่ crib สกูตเตอร์แปลทับศัพท์ของสกูตเตอร์ครับเป็นเป็นเรือชนิดนะครับ three crib crib
เรือน้ำ
crib Cliff very high, and then like cliff. Uh, next, lighthouse. Lighthouse. Lighthouse.
มาอีกละกบที่ไหนร้อง อาจารย์สกูตเตอร์แปลว่าอะไร
ครับสวัสดีครับ ตามหลังเครื่องเลยก็มีละครับ Okay, everyone say lighthouse.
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 Lighthouse. Okay, lighthouse. Lighthouse.
Lighthouse.
Lighthouse. Lighthouse. The house with light, the building near the sea, and they have the light on the top. What for? Looking outside, one, a many boat coming, and we know that is a lighthouse.
Lighthouse.
ครับ อ่า ตรงท่าเรือเนี่ยครับ ท่าเรือใหญ่เนี่ย เขาจะมี มีอาคารหลังหนึ่งไว้ และข้างบนก็จะมีไฟไว้ เผื่อศัตรูเข้ามาเขาจะทำอะไรครับ ศัตรูเข้ามาก็เห็นก่อนใช่ไหม เขาจะทำไว้ตรงท่าเรือใหญ่ๆ ตรง ตรง ตรงทะเลครับ เป็น lighthouse จะมีไฟเผื่อให้ชาวประมงรู้ด้วยว่า ใกล้จะถึงฝั่งแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีไฟส่องไว้ตรงเรื่อง lighthouse ภาษาไทยว่าประภาคาร อาคารที่มีไฟ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกิน